ก็คือเป็นคนรักโลกค่ะพยายาม
ค่ะ
พยายามจะเป็นคนรักโลกค่ะ ก็คือมองถึงว่าเราจะทำยังไงให้โลกเราเนี่ยพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ลดเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก หรือว่าลดปริมาณขยะที่มันจะสะสมอยู่บนโลกของเรานะคะ คือจริงๆตอนไปประกวดเนี่ยค่ะ ตัวนี้คือเราอาจจะค่อนข้างที่จะโชว์เรื่องของ innovative approach ของเราชัด ว่าเรามองถึงเรื่องของ sustainable solution แล้วก็ well-being นะคะสองอันนะคะ ซึ่งมันออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ตัวโคมไฟตัวนี้นะคะ ก็ลองลองจากของเล็กๆก่อนนะคะ โดยที่เราก็เอาไอ้เจ้าขยะที่ใครๆก็บอกว่ามันกำจัดไม่ได้เนี่ยแหละนะคะ เอากลับมานะคะผ่านกระบวนการนะคะ มา melt ใหม่ แล้วก็ขึ้นรูปเป็นเม็ดพลาสติกใหม่นะคะ โดยที่ไม่ได้แยกอลูมิเนียมออกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ไม่แยกอลูมิเนียมออก มันก็เลยทำให้ Product ของเราเนี่ยมันมีความพิเศษในเรื่องของ texture เรื่องของผิวนะคะ แล้วก็ ด้วยความที่ตัวตัวขยะจากหลอดยาสีฟันเองเนี่ยค่ะ ตัว base ของมันเนี่ยที่เราไปผ่านกระบวนการทาง เราวิเคราะห์ทางเคมีด้วยนะคะ ก็จะมีหลายอย่างจริงๆอ้อมเป็นสถาปนิกนะคะ
โอ
อ้อมเป็น architect อ้อมเป็น
้
architect แต่ว่า
ค่ะ
ที่แลบเนี่ยค่ะก็จะมีหลายศาสตร์ ก็จะมีเคมี มี engineer มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันหลากหลากหลายสาขานะคะ
ค่ะ
ก็จะมีการเอาไปดูในในเรื่องของ ทดสอบทางเคมีด้วยสมบัติทางเคมีว่า เจ้าตัวนี้ค่ะมันเป็นพลาสติกอะไร ความแข็งแรงมันเพียงพอไหมที่จะเอามาทำพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้
ค่ะ
นะคะ ก็เราก็ไปเจอว่ามันอาจจะต่ำไปนิดนึงนะคะ ก็เลยเอาไป ผสมกับฝาขวดฝาขวดน้ำที่เป็นสีๆเนี่ยค่ะ
ซึ่งอันนี้เราได้เป็น food waste มาด้วยไหมคะเป็นขยะมาด้วยใช่ไหม
เป็นขยะเหมือนกันค่ะ ก็ก็ถูกก็เราก็เลยเคลมว่างานเราเนี่ยเป็นอ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ upcycling นะคะอ่าเป็นงาน recycle ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ ก็เอาฝาขวดน้ำมาผสม ซึ่ง มันทำให้ความแข็งแรงมันเพิ่มขึ้นเพียงพอที่จะเอามาทำเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แล้วยังสามารถที่จะทำสีได้ด้วย สีที่ทำเนี่ยค่ะก็จะความความสนุกของอ้อมก็เลยก็คือการผสมสีค่ะ ลูกค้าอยากได้สีอะไรก็บอกมาเราก็จะผสมเป็นเฉดต่างๆ ไปให้ดูเอาเฉดไหนดีคะอะไรแบบนี้นะคะ ก็อันนั้นก็เป็นเป็นงานที่เราทำกันขึ้นมา แล้วก็ ตัวหลอดยาสีฟันเนี่ยค่ะ ก็ไปผ่านกระบวนการที่แลบก็จะใช้หลายกระบวนการก็จะมีแบบ extrusion มี injection มี compression มีหลายแบบมากค่ะเอ่อ rotation ครบทุกอย่าง แต่ว่าตัวนี้เป็นเป็น extrusion นะคะอ่าดึงออกมาเป็นเส้นหวายเทียม แล้วก็เอามาสานเป็นโคมไฟ ค่ะ
รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือเรื่องของความสนุกของทางท่านอาจารย์เราด้วยนะคะมันทำงานไปด้วยสนุกไปด้วย นะคะ ค่ะทีนี้เนี่ยอยากถามว่าประสบการณ์หรือว่าความโดดเด่นของผลงานการวิจัยของเราเนี่ยอะไรที่ทำให้โดดเด่นถูกใจคณะกรรมการเราค่ะ
อันเนี้ยถ้าเป็นเยอรมันนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการจับต้องได้
ค่ะ นำไปใช้ได้จริงจับต้องได้
ค่ะ เอาไปใช้ได้จริงเห็นว่าของที่มันออกมาแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นอะไร นะคะมันเอาไปใช้ยังไงนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่คิดว่าที่แลบชัดเจนเลยก็คือเราเราบอกเลยว่าขยะเนี้ยมันไม่มีใครที่จะเอาไปรีไซเคิลได้ตอนนี้มีแค่เราที่ทำ นะคะก็ไปไปเวลาที่เขียน paper จะยากมากค่ะเวลาหา paper ที่ที่จะเอามา อ่า reference นะคะเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีงานใครที่แบบไม่มีงานที่ทำในเรื่องของ
ค่ะ
composite ที่เป็นสองตัวนี้ก็คือพลาสติกกับอลูมิเนียมนะคะเราก็จะหา
ค่ะ
reference ยากเวลาหา discussion ยากเวลาเขียน paper แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีค่ะเพราะว่ามันก็ทำให้งานเราค่อนข้างที่จะ unique
ค่ะ
ตอนที่ไปประกวดเนี่ยค่ะก็จะมีจากทาง South Africa นะคะก็มาคุยอยู่นานมากจบด้วยจะ Tech Transfer ได้ไหม อยากอยากทำ Tech Transfer กับเราใช่ค่ะเพื่อที่ค่ะเพราะว่าคือเขาก็บอกว่าประเทศเขาก็มีขยะแบบนี้เยอะเหมือนกันซึ่งขยะพวกนี้ค่ะไทยเนี้ยมันมีอยู่ทั่วโลกค่ะแล้วก็มันไม่สามารถที่จะมันกำจัดยากมากที่จะดึงสองอันนี้ออกจากกันค่ะก็ทางเซาท์แอฟริกาก็บอกว่าขอ
ค่ะ อันนี้ ค่ะ
tech transfer ได้ไหม
say yes ไปแล้วไหมคะ
ก็คุยกันอยู่ค่ะคุยกันอยู่
ค่ะ ก็เท่าว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของสิ่งประดิษฐ์เรานวัตกรรมของเราเนี่ยก็คือนอกจากใช้งานในบ้านเราแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะนำไปใช้ในวงกว้างได้เพื่อลดในเรื่องของขยะต่างๆแล้วก็ยังเป็นเพิ่มการเพิ่มมูลค่าในตัวด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของแผนการต่อยอดหลังจากที่ได้รับรางวัลเนี่ยคือจะเป็นในเรื่องของตัว Tech Transfer ตัวนี้ด้วย
ก็เป็น Tech Transfer ตัวนี้ค่ะแล้วก็อีกอันนึงก็
ค่ะ
ตอนนี้อยากจะขยายตลาดเพราะว่าจริงๆเรามี partner แล้วสองบริษัท
ค่ะ
นะคะบริษัทหนึ่งก็เป็นบริษัททำเฟอร์นิเจอร์ส่วนอีกบริษัทหนึ่งเป็นบริษัทที่ผลิต material นะคะก็มีเป็นสาม
ค่ะ
partner อยู่ตอนนี้แต่ว่าก็คิดอยู่ว่าอยากจะขยายตลาดก็อาจจะลองหา ลูกค้าค่ะที่ อยากจะ โชว์ว่าเหมือนเหมือนโชว์ image ว่าฉันนะเป็นคนรักโลกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอาสินค้าของเราไปไปใช้ในองค์กรของเขาอยากหาที่แบบเป็นองค์กรที่แบบเราจะได้ มีงานพัฒนาร่วมร่วมร่วมกันไปเรื่อยๆนะคะ อ่าประมาณนั้น
อารมณ์เหมือนหา partner ที่มี division เดียวกัน division เดียวกันด้วยไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของ sustainable ก็คือในเรื่องของการความยั่งยืน
ใช่ประมาณนั้น ใช่
ซึ่งก็บอกว่าจริงๆ
ใช่
เรื่องของความยั่งยืนก็เป็นอีกหนึ่งเทรนด์ที่ทั่วโลกดีกว่านะคะ ให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับเรื่องนี้นะคะ วันนี้เนี่ยขอบคุณทางท่านอาจารย์นะคะนักประดิษฐ์ทั้งสามท่านนะคะ ที่ให้เกียรติขึ้นมาพูดคุยด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะ
จะกล่าว
ค่ะ
เมื่อกี้ลืมขอบคุณหัวหน้าหน่วยนะฮะ
ได้ค่ะอาจารย์ค่ะเชิญเลยค่ะ
ทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประชุมคำพุทธนะครับก็เป็นหัวหน้าหน่วยที่ภาควิชาของเรานะครับ ก็ท่านก็เป็นคนที่สอนให้ผมเองหรือว่าหลายคนไม่ยอมแพ้นะครับจริงๆแล้วกว่าที่จะได้เหรียญทองในเวทีนี้มาจริงๆเคยได้เหรียญอื่นมาก่อน นะไล่มาหลายครั้งมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในบางเวทีเนี่ยก็มีอยู่หลายครั้งที่เราไม่ได้เหรียญด้วยเหมือนกัน ดังนั้นการที่เราจะประสบความสำเร็จอะไรได้ ความพยายามความตั้งใจ ความมุ่งมั่นแล้วก็การไม่ยอมแพ้คือสิ่งที่สำคัญ แล้วก็บางครั้งเรามองว่าบางที deadline จะส่งพรุ่งนี้แล้วโครงการเขาจะปิดรับแล้วคืนนี้เขียนนะ นะก็คือเราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเอง ครับก็อยากจะฝากไว้ประมาณนี้ครับ
เป็น Key Success ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะใช่
ค่ะ
เป็น Key Success นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับ
ค่ะ
Key Success จากทั้งสามท่าน
ก็ขอขออนุญาตนิดนึงค่ะ
ได้เลยค่ะอาจารย์คะ
ก็ถ้าเกิดว่าสนใจนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ก็ติดต่อได้ที่สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ เรายังมีนวัตกรรมอีกหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่พร้อมใช้ค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะออกสู่ตลาดค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณทางท่านอาจารย์แล้วก็ทางนักประดิษฐ์เราทั้งสามท่านเลยนะคะจากทาง
ขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนั่นเองขอบพระคุณค่ะนะคะต้องบอกว่าสนุกมากๆนะคะบนเวทีตรงนี้เราได้ทั้งความรู้เราได้เห็นทั้งในเรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะคะที่ทั้งตอบโจทย์เรื่องของการลดขยะในบ้านเราแล้วก็ยังสามารถนำไปต่อยอดและไม่ได้เกิดผลกระทบที่ดีในวงกว้างเฉพาะในประเทศไทยต่างประเทศเองต่างชาติเองนะคะเขาก็เห็นความสำคัญตรงนี้นั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องของการส่งออกเกิดขึ้นนะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็เป็นการนำเงินกลับเข้ามาสู่ประเทศเรานั่นเองไงขอบคุณทางท่านอาจารย์ทั้งสามท่านเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวในลำดับต่อไปนี้นะคะเราจะเป็นการพูดคุยนะคะกับน้องๆนะคะหรือว่าเป็นผลงานระดับในส่วนของเยาวชนค่ะนะคะซึ่งก็จะมีทั้งหมดสามท่านด้วยกัน
สวัสดีครับ